สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยทางตัวเกม My Hero นะครับเขาก็มีอัปเดต preview กิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ แน่นอนตรงตามข้อมูลหลุดเป๊ะๆเลยครับ นี่ครับ Upcoming Event and Recruit Clash of เอ บี Challenge from the Class President นะครับ ก็อีเวนต์ต่อไปที่จะมานะครับ จะเป็นในเรื่องของห้อง A กับห้อง B นะครับที่มาสู้กันนะ ถ้าเกิดใครที่ดูไปแล้วนะครับสำหรับระยะเวลาอีเวนต์ในรอบนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงบ้านเรานะครับ ไปจนถึงวันที่ ห้า เดือน สิบ นะครับ โอเคก็มาดูครับนี่เลยครับ ซึ่งตัวละครแจกในรอบนี้นะครับ จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นโมเดลที่มาครั้งแรกของเกม My Hero Ultra Impact เลยครับ นั่นก็คือโมโนมะนั่นเองครับสำหรับโมโนมะตัวนี้นะครับ จะเป็นสายอินนะครับ หรือว่าสายสีเขียวนะ เอาจริงสำหรับผมเนี่ยผมก็คิดว่าโมโนมะเนี่ยยังไงน่าจะเป็นตัวแจกแล้วนะ เพราะว่ามันมาครั้งแรกนะครับ ทีมงานเนี่ยคงอยากให้ทุกคนได้มีตัวละครใหม่ใน ไอ ดี ไว้ครอบครองด้วยนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวละครเก่าอย่างเคนโดนะครับ มันก็จะดูไม่ค่อย special เท่าไหร่นะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นโมโนมะแจกเนี่ยผมว่าคนเนี่ย hype มากกว่าแน่นอนนะ แล้วก็ Event Memory ในรอบนี้นะครับที่แจกเนี่ยจะเป็น Necessary Sacrifice นะครับ นั่นก็คือ Stain นั่นเองนะครับ Event Memory ของ Event ครับก็จะเป็นระดับ เอส อาร์ นะสำหรับความสามารถนะครับเขาบอกว่าจะสามารถเพิ่มเกจไม้ตายเมื่อเริ่มต่อสู้ได้นะครับ ถ้าเกิดใส่โดนตัวละครวายร้ายแล้วก็ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีทุกๆครั้งที่สามารถล้มฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะ และแน่นอนนะครับอีเวนต์โบนัสพิเศษก็คือจะสามารถเพิ่มอัตราได้รับ Hero Lottery Ticket นะครับในด่านอีเวนต์ด้วยนะ อ๋อใช่แล้วก็โมโนมะเนี่ยมันจะเพิ่มตั๋วไว้ตีบอสนะครับในด่านอีเวนต์นะ ก็แน่นอนอีเวนต์รอบนี้นะครับมันจะมาในรูปแบบของตู้ลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งความสามารถ Memory รอบนี้เนี่ยเอาจริงผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ความสามารถมันดูพื้นฐานก็จริงนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันจำกัดเฉพาะตัวละครวายร้ายนะ แล้วก็เงื่อนไขเนี่ยเรายังต้องล้มศัตรูให้ได้ก่อนด้วยนะครับ ของแจกในอีเวนต์ก็จบไปนะครับ คราวนี้เรามาดูตู้กาชาในรอบนี้กันดีกว่าสำหรับตู้กาชาในรอบนี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงบ้านเราจนถึงวันที่ สิบสอง เดือน ห้า นะครับ อยู่นานมากกว่าอีเวนต์สองวันด้วยกันนะ แล้วก็ ตัวละครที่มาใหม่ครับ นี่เลย With this Lake Tenya Ida คุงนะครับ เป็นตัวละครที่ art เนี่ยหลุดมาเกินปีแล้วนะ กว่าจะได้ลงเกมจริงๆนะครับ และสำหรับตัวละครอีดะนะครับ เป็นสายสีเขียวเพื่อนๆสายอินนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเดาถูกหรือเปล่านะครับสำหรับผมเนี่ยก็เดาผิดเป็นที่เรียบร้อยนะ เพราะว่าผมเนี่ยเดาเป็นสายสีฟ้านะครับ เอ บี แอล นะ ไม่ใช่นะครับ เป็นสายสีเขียวนะ ซึ่งความสามารถอีดะตอนนี้นะครับยังไม่ออกมานะ แล้วก็ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับ ข้อมูลของคุณ Air Impact ใน Discord เกม My Hero Ultra Impact เนี่ยเขาก็ยังไม่มีอัปเดตข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าข้อมูลเนี่ยน่าจะมาเย็นๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวความสามารถของอีดะคุงเนี่ยผมอาจจะรวบยอดนะครับ ไปทำคลิปในวันพรุ่งนี้ทีเดียวเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะครับข้างตู้นะ ตัวละครที่มาพร้อมอีดะคุงเนี่ยก็จะเป็นเคนโดนะครับ ซึ่งเคนโดรอบนี้เนี่ยจะเป็นสีเขียวเหมือนกันเลยครับ แน่นอนสำหรับตู้นี้นะครับไม่ใช่ตัวละคร limited แต่อย่างใดนะ ส่วน rate Pick Up Memory ในรอบนี้นะครับนี่ New Skill Operation นะครับ ก็จะเป็น อาโอยามะคุงกับโทโคยามินะครับกำลังใช้ท่าประสานนะครับ ความสามารถนะครับเขาบอกว่าจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีถ้าใส่โดยตัวละครนักเรียนห้อง หนึ่ง เอ นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่ม Critical Rate เมื่อตัวละครที่ใส่มีผลของ buff speed อยู่นะครับ โอเค ก็สำหรับการ์ดใบนี้นะครับ บอกเลย <laughs> น่าจะทำมาเพื่ออีดะคุงโดยเฉพาะนะ เพราะว่าที่ตรงตามเงื่อนไขเนี่ย ความสามารถให้มันตรงตามเงื่อนไขนะครับค่อนข้างยากนะ อีดะคุงเนี่ยน่าจะใช้งานง่ายที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งเราเอาไปใส่ hawk สีฟ้าก็ไม่ได้นะ เพราะว่า hawk เนี่ยมันก็ไม่ใช่นักเรียนห้อง หนึ่ง เอ ด้วยนะครับ และแน่นอนโบนัสพิเศษนะครับ ก็ยังเพิ่มอัตรา drop Hero Lottery Ticket นะครับในอีเวนต์นี้ด้วยนะ แล้วก็อีกใบนะครับ Altogether Class B Boy นะครับ จะเป็น Memory ระดับ เอส อาร์ ในตู้รอบนี้นะครับสำหรับความสามารถทำอะไรได้ จะสามารถลด damage ที่ตัวละครได้รับ สาม turn นะครับ เมื่อใส่โดยนักเรียน ยู เอ นะครับ โอเค ก็ปัจจุบันเนี่ยนักเรียนห้อง B เฉพาะยังไม่มีนะครับ เขาก็รวมหมดนะเป็น ยู เอ High Student นะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตี สาม turn ทุกๆ ครั้งที่ได้รับการโจมตี สาม ครั้งนะครับ ซึ่งความสามารถนี้จะ stack ได้ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะ โอเค ก็สำหรับความสามารถนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมว่า <laughs> น่าจะเหมาะกับ kirishima คุงมากๆนะ หรือตัวละครสายแทงที่เป็นนักเรียน ยู เอ นะครับ เพราะว่าสามารถลด damage ได้ สาม turn แรกนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่าไอ้ลด damage เนี่ยมันลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งถ้ามันลดมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกเลยการ เอส อาร์ ใบนี้นะครับจะเป็นการที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีแน่นอนนะ แล้วก็จะเคลียร์การ์ด เอส อาร์ ใบเก่านะครับที่เป็นเทสึเทสึกับ kirishima คุงงัดข้อกันเนี่ยตกกระป๋องไปเลยนะ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับ ซึ่งผมคิดว่ายังไงมันก็คงไม่มากกว่าการ์ดใบนั้นหรอกมั้ง โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลอัปเดตคร่าวๆวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะ บอกเลยว่า เพื่อนๆ โอ้โห เอาจริง ตัวละครแจกนะครับ ถือว่าดีมากนะ โมโนมานะ ผมก็อยากได้นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องเสีย เพชรเปิดด้วยนะได้ทุกคนแน่นอนนะครับที่สำคัญสามารถปลดได้เต็มด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแจกจากอีเวนต์ลอตเตอรี่นะแล้วก็นี่ครับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันนะครับทางเพจ Facebook เนี่ยเขาก็อัปเดตนี่ข้อมูลคร่าวๆนะครับของโมโนมะเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาจริงเขาก็อธิบายตัวละครโมโนมะแบบคร่าวๆนะครับแต่ว่าที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือโมเดลเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยว่าเขาปั้นโมเดลสวยมากนะครับสำหรับโมโนมะนะเห็นแบบนี้ก็ค่อนข้างอุ่นใจนะครับถ้าในอนาคตตัวละครมาใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าเกม My Hero Ultra Impact เนี่ยปั้นตัวละครมาสวยแน่นอนนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข้อมูลอัปเดตเกม My Hero Ultra Impact นะและสำหรับลงหอคอย บี อี Tower เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปที่ผมลงให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันก็สำหรับคะแนนที่ผมทำได้นะครับตอนนี้อันดับสอง ในลีกของผมเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นคะแนนที่ฟลุกมากเพื่อนๆเพราะว่าหลังจากที่ผมทำได้ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก แต้มใช่ไหมผมตีไปอีกสองวันนะครับประมาณ สิบสอง รอบนะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้คะแนนมากกว่ารอบนี้เลยนะ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับแน่นอนผมก็มีเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับผมเปิดได้ตัวละครใหม่มาครับนี่เลยทามากิคุงนะครับจากตู้โมโมเชียร์ลีดเดอร์นะทามากิหลุดออกมาเฉยนะครับบอกเลยโคตรดีใจนะซึ่งผมก็อัพทามากิเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วด้วยนะครับเรียกได้ว่าได้มาปุ๊บผมอัพ ability board ถึงหน้าเก้านะครับเกือบตันเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยดองของไว้เยอะมากนะครับก็สำหรับห้องแรกนะครับนี่ผมก็ใช้เป็นสามตัวนี้นะแล้วก็ห้องที่สองนะครับผมก็จะใช้เป็นอาจารย์ aisawa สีม่วงนะครับ combo กับ นักเรียน ยู เอ สองคนนะจะเป็นโทโดโรกิฟ้านะครับกับ bakugo ฟ้านะแล้วก็ห้องสุดท้ายนะครับจะเป็นสองอาจารย์นะครับ Endeavor aisawa เหลืองแล้วก็น้อง nejiro นะก็สำหรับคร่าวๆนะครับผมก็มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะสำหรับเพื่อนๆคนที่อยากจะปั่นคะแนนนะครับคือห้องแรกเนี่ยจริงๆตัวละครที่เขาแนะนำนะครับต้องเป็นตัวละครอาจารย์นะครับโรงเรียน ยู เอ นะมันจะช่วยให้เราเก็บคะแนนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ห้องที่สองเนี่ยเอาจริงห้องสองไม่มีอะไรพิเศษครับแต่ว่าห้องที่สามเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนๆจะต้องใช้เป็นเอ่อตัวละคร Big Three นะครับ Big Three เนี่ยจะทำให้เราเก็บคะแนนได้ง่ายขึ้นมากนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีมิลิโอนะบอกเลยว่าเอามายัดลงที่ห้องสามนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งตัว ยู อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ ทั้งคู่เลยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันและสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชานะครับหาตัวละครใหม่อีดะคุงแน่นอนนะสำหรับคนที่อยากจะดูผมเกลือนะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。